สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวของอาชีพคนขายปลา อาชีพนี้ใครๆก็ต่างบอกว่าเป็นอาชีพที่เบียดเบียนสัตว์ ทารุณสัตว์ เพราะต้องคอยจับปลาเป็นๆมาทุบหัวและชำแหละเนื้อออก แยกเป็นชิ้นส่วน ซึ่งเป็นการทรมานสัตว์ อันนี้ไม่มีคำสำหรับโต้แย้ง แต่สำหรับชีวิตพ่อค้าแม่ค้าที่ยึดอาชีพขายปลา ก็กลับบอกว่าเป็นอาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนใคร ซึ่งหมายถึงมนุษย์ด้วยกันที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนกับใคร และอีกอย่างสัตว์ที่ตายก็เกิดมาไว้สำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงโลกอยู่แล้ว นี่ก็คือคำตอบจากแม่ค้าขายปลาโดยส่วนใหญ่ เหตุการณ์ที่ดิฉันจะเล่านี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ตลาดใหญ่แห่งหนึ่งในเขตจังหวัดปทุมธานี เมื่อปีพ.ศ. 2546 ได้มีแม่ค้าขายปลาช่อนคนหนึ่ง ชื่อนางออน ยึดอาชีพขายปลาช่อนเป็นๆ อยู่ที่ตลาดนี้มานานพอสมควร แต่ละวันก็จะมีปลาที่ถูกส่งมา ก็ยังมีชีวิตอยู่ ลูกค้าประจำส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่มาสั่งไว้ เพื่อจะนำไปขายในร้านอาหาร และส่วนใหญ่ต้องการปลาที่สดๆ เพื่อนำไปขายให้กับลูกค้า และเป็นคนจ่ายตลาดที่เดินมาสั่งจำนวนตัว จำนวนน้ำหนัก เสร็จแล้วก็ให้แม่ค้าจัดการ ทุบหัวปลา ขอดเกล็ดปลา และผ่าท้องปลาเอาไส้และขี้ออก ซึ่งถ้าเราเองเป็นคนทำ ก็ยากตั้งแต่เริ่มทุบหัวปลาแล้ว แต่สำหรับแม่ค้าที่ทำจนเคยชินแล้ว ก็ง่ายเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปาก ดิฉันได้มีโอกาสคุยกับนางอ่อนครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับอาชีพขายปลา มีความรู้สึกแบบไหน ทำมานานหรือยัง และจะยึดอาชีพนี้อีกนานไหม หลังทำงานแล้วเคยทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลบ้างหรือเปล่า และอาชีพนี้เคยส่งผลกระทบในเรื่องเวรกรรมหรือไม่ คำตอบที่ได้จากนางออนก็ถูกเล่ามาให้ฟังว่าอาชีพขายปลาสำหรับนางออนเอง รู้เพียงแต่ว่าถ้าไม่ทำชีวิตก็อดตาย แถมยังมีลูกให้เลี้ยงอีกตั้ง2 คน วัยกำลังกินกำลังนอน ส่วนตนก็มีความรู้น้อย จะไปหางานทำอย่างคนอื่นเขา ใครที่ไหนจะรับ แรกๆก็ทำอาชีพนี้ก็กลัวเหมือนกัน สงสารปลาช่อนที่ถูกกระทำก่อนตาย แต่ด้วยความจำเป็น คิดว่าอาชีพอื่นก็ไม่ถนัดเลย ต้องทำ พอทำไปนานๆเข้า ก็กลายเป็นความรู้สึกที่เคยชิน จนไม่รู้สึกอะไรเลย คิดแต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงโลก ก็พอที่จะทำให้สบายใจได้บ้าง สำหรับอาชีพนี้นางอ่อนบอกว่าทำมาตั้งแต่ตัวเองยังเป็นสาว ปัจจุบันอายุ 40 ปีแล้ว ซึ่งตอนที่เป็นสาวๆ ก็ไม่ได้เรียนต่อ เพราะฐานะทางบ้านไม่สู้ดีนัก จึงหันมายึดอาชีพนี้เกือบจะ 20 ปีแล้ว นางอ่อนเล่าว่าปลาช่อนที่เธอฆ่านั้นนับเป็นหมื่นๆตัว ซึ่งหากจะถามให้ละเอียดว่ากี่หมื่นตัวนั้น คงจะเป็นคำตอบที่ไม่สามารถรู้แน่ชัดได้ รู้แต่ว่ามากมายเลย หากถามว่าจะยึดอาชีพนี้อีกนานไหม นางออนก็ตอบว่ายังไม่แน่นอนเท่าไหร่ ขอให้ลูกทั้งสองมีการมีงานทำก่อน เพราะตนก็เบื่อต่อชีวิตแบบนี้เต็มทีแล้ว ถ้าเป็นเรื่องการทำบุญนั้น นางออนตอบว่าตนก็ทำอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสในวันหยุดก็มักจะพาลูกๆไปทำบุญที่วัด ปล่อยปลา แผ่บุญกุศลให้ปลาที่ตนได้ฆ่าเอาไว้ และเจ้ากรรมนายเวรเป็นประจำ สำหรับเหตุการณ์เกี่ยวกับเวรกรรมที่ตนได้ทำมานานนั้น มีบ่อยครั้งที่ตนมักจะเจ็บป่วยโดยไร้สาเหตุ ซึ่งก็รู้สึกปวดหัวอย่างหนัก เดินแทบจะไม่ไหว ไปหาหมอแล้วก็ได้ยามาทาน แต่ก็ได้แค่บรรเทาเท่านั้น นางออนได้รับคำตอบจากหมอว่าตนเป็นโรคเครียด แท้จริงแล้ว นางอ่อนไม่เคยเครียดกับตัวเอง คนรอบข้าง เพราะแกเป็นคนพูดจาดี มีน้ำใจ และรู้จักเอาใจคนอื่น จนเรียกได้ว่ามีความสุขกับการทำอาชีพนี้มาก เพราะแกได้รู้จักคนมากมายที่เป็นลูกค้า ดังนั้นนางอ่อนจึงแน่ใจว่าตนไม่ได้มีความเครียด แต่หมอบอกว่าแกเป็นโรคเครียด ซึ่งคำพูดของหมอก็คงมาจากการวิเคราะห์ตามหลักการแพทย์ จึงไม่แปลกอะไรที่หมอจะบอกกับนางอ่อนแบบนั้น แต่ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว คิดว่านางอ่อนคงจะเป็นโรคกรรม โรคที่เป็นด้านพฤติศาสตร์ ไม่ใช่แพทยศาสตร์ เป็นโรคที่คนใดทำกรรมเช่นใด ย่อมเป็นไปตามกรรมนั้น คือทำสิ่งใดอย่างไร ผลออกมาก็เป็นสิ่งชั่วร้ายเลวร้าย สิ่งที่ได้รับนั้นจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายเสมอ เช่นเดียวกับโรคของนางอ่อนที่ชอบปวดหัวโดยไร้สาเหตุ จุดนี้ก็คือจุดที่นางทำกรรมเอาไว้ นั่นก็คือการทุบหัวปลาช่อนนั่นเอง นางอ่อนได้รับทุกข์ทรมานด้วยอาการแบบนี้ กระทั่งวันหนึ่ง นางได้ล้มป่วยลง ไม่สามารถกลับมาค้าขายได้อีก นางล้มป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางสมอง จนเป็นสาเหตุให้นางอ่อนไม่สามารถกลับมามีชีวิตตามปกติได้อีกแล้ว ลูกของนางอ่อนเล่าให้ฟังว่า แม่มีอาการเพ้ออยู่ตลอดเวลา คุยไม่รู้เรื่อง บ่นแต่ปวดหัวอยู่ตลอด ที่หนักไปกว่านั้น นางอ่อนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะสิ้นลม ด้วยอาการที่น่าสมเพชเวทนายิ่งนัก ดังนั้นดิฉันคิดว่านางอ่อนยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของเวรกรรม เรื่องบุญและบาปเท่าที่ควร ถ้านางอ่อนได้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้อย่างชัดแจ้ง นางอ่อนก็คงไม่เลือกเส้นทางนี้แน่นอน เพราะทางเดินเต็มไปด้วยความเจ็บปวดตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งในบั้นปลายชีวิต ในทางพระพุทธศาสนา จิตของคนเราเป็นตัวนำให้คนเราได้สั่งสมบุญ ทำบาป และนำให้ไปเกิดตามพฤติกรรมของตัวเอง ลักษณะที่เป็นในรูปแบบของบุญก็คือ จะมีลักษณะที่มองเห็นได้ชัดเจน สิ่งที่เป็นเหตุของบุญ คือการที่คนเราตั้งใจทำความดีทุกประเภท ทุกอย่างที่เป็นความดี จัดว่าเป็นเหตุของความดีที่เรียกว่าบุญทั้งสิ้น สิ่งใดที่ทำแล้วเกิดความดีงาม สิ่งนั้นเรียกว่าบุญ นี่แหละก็คือส่วนหนึ่งที่พิสูจน์ว่าบุญนั้นมีจริง สิ่งที่เป็นผลของบุญ คือการใดก็ตามที่คิดว่าเป็นความดี เราทำไปแล้วเกิดผล สิ่งที่ได้รับก็เป็นความสุขทางกายและทางใจ ซึ่งจะเกิดแก่เราในภพชาตินี้และภพชาติหน้า นี่แหละเรียกว่าบุญนั้นมีจริง สิ่งที่เป็นสภาพของจิต คือการมีใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ปราศจากสิ่งที่มัวหมอง ไร้ซึ่งราคี เราเรียกว่าใจบริสุทธิ์ สะอาด สว่าง สงบ ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลย คำว่าบุญนี้เป็นชื่อแห่งความสุข ส่วนลักษณะที่เป็นรูปแบบของบาป คือนับว่าเป็นลักษณะที่แตกต่างจากบุญโดยสิ้นเชิง มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ดังนี้ สิ่งที่เป็นเหตุของบาป คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ ทั้งตั้งใจ ไม่ตั้งใจ เจตนาและไม่เจตนา ในการทำความชั่ว สิ่งที่ไม่ดี ทำให้ตนเองและคนอื่นได้รับความทุกข์ไปด้วย สิ่งที่เป็นผลของบาป คือการที่ได้รับความทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งผลให้ชีวิตไม่มีความสุขเอาเสียเลย อยู่ไหนก็มีแต่ความทุกข์ นี่แหละเขาเรียกว่าบาป ชาตินี้ชาติหน้าก็มีแต่ความเศร้าหมอง ไม่รู้จักจบจักสิ้น สิ่งที่เป็นสภาพของจิต คือจิตใจมีความสกปรก มีแต่ความเศร้าหมอง คืออะไรก็มีแต่ความสกปรก คิดแต่เรื่องต่ำๆ ชีวิตก็เลยตกต่ำไปด้วย มีแต่ความเดือดร้อน นี่คือผลของบาปที่เกิดทางจิตใจ ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะความชั่วย่อมตามเผาผลาญในภายหลังได้ ดังนั้นในเรื่องของเวรกรรม จึงใช้บุญและบาปเป็นตัววัดว่าจะมีเวรกรรมมากน้อยเพียงใดนั่นเอง ขอให้ท่านทั้งหลายจงละบาปทั้งปวง และหันมาสั่งสมบุญ ประกอบกับทำจิตใจให้ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา แล้วชีวิตของท่านจะพบกับความสุขอย่างถาวรต่อไป